เอาไปยืนให้คชาด่าเร็ว
เพลงอะไรให้อีหยังอะ
เงียบเงียบเงียบคนเดียวครับ
ยังมี
ใครอยากจะยืน
ใครอยากเป็นตัว
ใครอยากจะเป็นตัว
แอนแอนมา
ด่าเขาไว้
อ่ะ
แอนมาแอนมาแอน
ด่าเขาไว้
ขอเขาไว้
ฟังแอนร้องตะกี้แล้วเหมือนโดนจริงๆ
หัวเถิกแสดงว่ามีบุญใช่ปะ
เหมือน
หัวเถิกแสดงว่ามีบุญใช่ปะ
มีบุญมาก
มันแต่มันเถิกแค่ข้างเดียวอะ
มีบุญครึ่งหนึ่ง
เงียบคนเดียว
มีบุญเยอะ
ตาม blocking
ดู หนูแบบดูเขา
เวลาขึ้นคอนเสิร์ตต้องเขียนตรงนี้แล้วลบตรงนี้ออก
อ่ะ อารมณ์ของเพลงนี้เราจะสื่ออย่างไร อยากจะสื่อยังไง
อยากอยู่คนเดียว
อยากอยู่รู้นะอยากอยู่คนเดียวแต่อยากอยู่คนเดียวแบบเฮ้ย
หืม
อยากอยู่คนเดียวนะหรือว่าขอโทษไม่ไหวแล้วอยากอยู่คนเดียวเอาแบบไหน
แบบหลัง
หืม
ยิบ
แบบหลังแบบหลังโอเคนิ่ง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 
นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งๆแต่ powerful
นิ่งแต่ เราสื่อแบบอย่ามายุ่งกับฉันนิดนึงไหมหรือว่าหรือว่าขอร้องไม่ไหวแล้วทิ้งฉันไป เอายังไง
ขอร้องขอร้อง
ขอร้องนะคะขอร้องเพราะฉะนั้นไอ้ความ
ขอร้อง
ฉันได้สิทธิ์นี้เดี๋ยวนี้
อ่าเพราะฉะนั้นไอ้ความโกรธแค้นไม่มีแล้วนะแต่ฉันปล่อยฉันเถิดไม่ไหวแล้ว นะคะ อันยืนรับนะยืนเฉยๆยืนรับนะถ้าเขาสบตามาก็สบไป
ยืนไกลกว่านี้อีกนิดนึงลูกเพื่อนจะได้ส่งได้แบบอืม
ถอยมา โอเคค่ะ Tao เอามือออกจากกระเป๋าทุกคนเลย
เหมือนบอยแบนด์เนอะ
เออ บอยแบนด์มาก The Tao
ยังมาให้เจออีกเลย เฉยๆไปเลยดีกว่า เจ็บเกินไป ที่จะคบหา ไม่อยากจะมองเห็นหน้าใครๆ ไปไกลๆให้ห่างกัน
ส่งให้ถึง
เห็นแล้วฉันยิ่งเจ็บใจ ไม่อยากได้ยินอะไรจากเธอฉันไม่อยากฟัง
โอเค
คืออยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า
อะไร
เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจาง ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง
ท้าย
ฉัน ต้องการทบทวนไม่มีแรงแล้ว
มีทวน ทบทวน
นิดหนึ่งอ่า ลองนะคะเป็นท่อนของใครแล้วอาจจะเดินมาหาคนนะฮะให้มันรู้ว่าใครร้องเฟรมอย่าหลุด สมาธิอยู่ไหน
อืม
บางทีเธอจะหลุดไปจากสองคนนี้เธอจะอยู่ในโลกพระจันทร์หรืออะไรของเธอระวังนะระวังระวังนิดนึง ถ้าไม่มีเสียงไม่เป็นไรนะคะครูไม่ได้
ค่อยๆอืม
ครูไม่ได้แต่ส่งพลังให้ถึงก็อาจจะอย่าลืมนะคะมีเดินร้องไปหาเขาบ้างจะเดินวนกลับไม่ต้องถอยกลับก็ได้เราจะวนกลับทางไหนก็ใช้ space ไม่จำเป็นต้องยืนเป็นแถวเราจะนะคะใช้มันออกมา โอเคค่ะ ระวังผู้ชายอย่าห่อไหล่ค่ะ
อย่ามาให้เจออีกเลย เฉยๆไปเลยดีกว่า เจ็บเกินไป ที่จะคบหาไม่อยากจะมองเห็นหน้าใครๆไปไกลๆให้ห่างกัน เห็นแล้วฉันยิ่งเจ็บใจ ไม่อยากจะได้ยินอะไรจากเธอฉันไม่อยากฟัง ก็อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันจืดจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว กับเธอฉันคงไม่มี ไม่เหลืออะไรสักอย่าง เมื่อเราเดินอยู่คนละทางก็อย่าตอกย้ำให้ช้ำเกินไป เธอจะเดินไปจากฉัน ฉันก็เสียทุกอย่างไป โปรดอย่าบอกว่าเพราะอะไรอย่าเลยฉันไม่อยากฟัง อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้างคืออยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว ใครจะดีจะร้ายยังไง ฉันไม่ต้องการฟัง อยากจะปลดปล่อยทุกทุกอย่าง อยากอยู่ลำพังอยากอยู่คนเดียว อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง
อืม
ให้รอยร้าวมันเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้าง อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว สลัด
อ๋อเศร้าจังเลย ดีแบบสวยแล้วเมื่อกี้นี้แบบ choreograph มันมาเอง
Blocking ดี
blocking ดีมากนี่
ช่วย ร้องไห้
เดี๋ยวก่อน
เอ้ยโถ่
ครู dance ได้ทำ blocking ให้อันนี้ป่ะ
เปล่าเปล่าครับ
จำไว้เมื่อกี้เนี้ย
Blocking สวยมากเมื่อกี้แบบ
เมื่อกี้นี้คือ คือครูไม่อยากจะบอกอันนี้ประโยคนี้ข้างหน้าประโยคนี้เดินข้างหลังเพราะเมื่อกี้นี้เธอมี
เออ ธรรมชาติมากสวยแบบ
ธรรมชาติเธอมีจุดหมายแบบว่าฉันไม่อยากอยากอยู่เงียบๆไปเองอ่ะอารมณ์มันมาแล้ว
อืม
blocking มัน perfect อารมณ์ดีมากจำอย่าลืมนะเมื่อกี้นี้ว่าทำแบบว่ามีคนยืนอยู่แล้วเราสามารถเดินเข้าเดินออกสวยมากเรามีเหตุผลว่าเราพูดอะไรกับใครเรามีเหตุผลทำไมเราถึงถอยเรามีเหตุผลทุกอย่างมีเหตุผลมันเป็นเรื่องเป็นราวที่ดีมากขอบคุณค่ะเก็บไว้
ไว้ต่อเยี่ยมมาก
สลัดสลัดสลัด
ตาหลุดเลย
รู้สึกว่าเจ็บคนตาหลุด ทำคนตามันนี่
ทำทำครูขนตาหลุดอ่ะ เนาะ เอาเจมส์กับต้น ไรเพลงแฮดอีหยังอะ
ครับ